แต่ที่แย่แล้วค่ะคุณครูตอนนี้ตัวเลขไม่ดีเลยค่ะ
อืมครับ เอออาๆ
ตัวเลขผู้ป่วยโควิดวันนี้หลายคนตกอกตกใจกันนะคะ
อืมครับ
เพราะว่าขึ้นไปหลัก 7,500 แล้ว
อาๆ
เพิ่มจากเมื่อวานตั้ง 2,000 ค่ะรายงานล่าสุดประจำวันศุกร์ที่
อืม ครับ
7 มกราคม ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 7,526 รายเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้เยอะเลย
อืม ครับ
มีผู้ป่วยสะสมทั้งหมด 2,250,000 กว่าราย แล้วมีผู้เสียชีวิตไป 21,799 ราย
เออ
วันนี้ป่วยใหม่ 75,000 รักษากลับบ้านได้แค่
อืม ครับ
28,000 เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะว่าตัวเลขของคนที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลจะสูงขึ้นเรื่อยๆ
เออ
วันนี้ 42,580 คนแล้วนะคะ
อืม อา
อีกหน่อยระบบสาธารณสุขเราคงต้องทำงานหนักกว่าเดิมค่ะ
ครับ อืม
ส่วนการป้องกันก็คงจะทำได้แต่วัคซีนนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ศบคอนุมัติวัคซีนเข็ม
อืมครับ
4 แล้วนะคะ ให้ประชาชนแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็น
อา
booster ค่ะ ทางด้านคุณหมอทวีสินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือศบคก็บอกว่าตอนนี้เริ่มที่จะพูดถึงเข็ม
อืมครับ
4 กันแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าเจ้าโอไมครอนก็เข้ามาโควิดก็โหตัวเลขคุมแทบไม่อยู่แล้วค่ะเป้าหมายมี
อา อืม ครับ
3 แผนดังนี้ค่ะอย่างแรกคือเด็ก
เออๆ
12 ขวบขึ้นไปที่ยังไม่เคยรับวัคซีนนะคะเนี่ยท่านนายกก็มาดูแลเต็มที่เพราะว่าท่านก็มีอำนาจ
อืม ครับ ไปอะเป็นประธานในการประชุมนะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะอืมครับ
เด็ดขาดเลย ใช่ค่ะวันนี้วันศุกร์นะก็ต้องประชุมกันค่ะผลออกมาก็คือว่าเด็ก 12 ขวบที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนต้องได้รับวัคซีนนะคะ ติดต่อไปด่วนเลยคุณพ่อคุณแม่ หรือจะ walk in ไปก็ได้ค่ะ
อื ม ครับ
สำหรับใครที่ได้รับวัคซีนแล้วและเคยติดเชื้อก็ต้องมากระตุ้นต่อนะคะใครที่เคยติดเชื้อต้องกระตุ้นด้วยค่ะ
เออ
ส่วนเด็ก 5-12 ขวบก็ต้องได้รับวัคซีนเหมือนกันแต่ไม่บังคับค่ะแล้วแต่สมัครใจเลย
อืม ครับ
ส่วนใครที่อยากได้เข็ม 3 นะคะ เข็ม 1 เข็ม 2 เป็นซีโนแวคหรือเป็นอะไรต่ออะไร เข็ม 3 ได้เป็นไฟเซอร์ เข็ม 4 อาจจะได้เป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาระยะห่าง 3 เดือนขึ้นไปนะคะ
อืมครับ
ก็เช็คกันเลยว่าตัวเองเหมาะสมที่จะฉีดอะไรชอบอะไรนะคะ หรือสามารถจะ walk in ไปได้ที่ไหนบ้าง ตอนนี้เขาก็ให้
เออๆ
walk in แล้วด้วยนะคะสำหรับเดือนมกราคมนี้มีเป้าหมายว่าจะฉีดเกือบ 10 ล้านคนนะคะ
อืมครับ
9.3 ล้านคน เข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 และเข็ม 4 เตรียมวัคซีนไว้เต็มที่แล้วและส่วนยาที่ต้านไวรัสก็ต้องเตรียมไว้ด้วยค่ะ
อา
เพราะว่าตอนนี้มันมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวระบบสาธารณสุขเราจะแย่นะคะ
อืม ครับ
ยาแพ็กซ์โลวิดที่สำหรับต้านไวรัสได้ขออนุมัติจัดซื้อแล้ว เตรียมไว้ 50,000 ชุดอันนี้รองรับไว้เต็มที่ฟาวิพิราเวียก็ยังอยู่
อืม ครับ
ถือว่าเป็นยาหลักที่เราจะต้องใช้กันอยู่นะคะ
อื ม
ขณะนี้เนี่ยพื้นที่สีอาจจะมีการปรับค่ะคุณสวิทย์เพราะว่าจากสีส้ม
เออครับ
39 จังหวัดเพิ่มเป็น 69 จังหวัดแล้วล่ะ ที่ท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยที่เป็นสีฟ้า
อืม
ตอนนี้อาจจะมีความกังวลแล้วว่าที่ท่องเที่ยวอย่างกรุงเทพกาญจนบุรีกระบี่ชลบุรีนนทบุรีปทุมพังงาภูเก็ตแหมตัวเลขก็จะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
แต่ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะคะ ไม่ได้ปรับเป็นสีแดงสีแดงเข้มแต่อย่างใดค่ะ ส่วนการทำงาน work from home work from home ให้ work from home ไปเลยค่ะ ยาวถึง 31 มกราคม จากเดิมที่จะหมดประมาณวันที่ 1 มกราคม แล้วก็ขยายมาเป็น 14 วัน ตอนนี้เอาไปถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยค่ะ สุรายังจำหน่ายไม่ได้นะคะหลาย
อืม
ๆ แห่งนี้ก็บอกว่าติดเชื้อกันเยอะหลังจากฉลองปีใหม่ ส่วนการเปิดสถานบันเทิงว่าจะเปิด 16 16 เลื่อนไปก่อนค่ะ
เออ
ยังเปิดไม่ได้ทั้งผับบาร์คาราโอเกะ
อืม
ร้านอาหารอาจจะต้องพิจารณากันอีกทีค่ะ
อื ม